สวัสดีครับ ผมตุ้ยธรรมโชติรักในธรรมนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า จะมาลา อัดคลิปนะครับ แผนรายได้ของ TF Tree Future ต้นไม้แห่งอนาคตครับ วันนี้ก็เป็นหัวข้อโบนัสข้อที่4นะครับ โบนัสด้านที่ 4 ก็คือ แมชชิ่ง องค์กร ซึ่ง แมชชิ่ง องค์กรนี้นะครับ ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ในธุรกิจเครือข่ายขยายฐานผู้บริโภค แมชชิ่ง องค์กร ดังนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจคำสองคำนี้ก่อนนะครับคำว่า แมชชิ่ง กับคำว่าองค์กรนะครับ องค์กรเนี่ยนะครับ ในแผนของ TF นะครับ จะใช้แผนแบบ binary แผน binary ก็คือแผน 1 แตก 2 คำว่าแผน 1 แตก 2 นั่นหมายความว่านะครับ จะมีคนติดตัวเราได้ไม่เกิน 2 คนนะครับ ติดตัวเราได้นะครับ ไม่เกิน 2 คน และทุกคนจะติดตัวได้ไม่เกิน 2 คน ดังนี้นะครับ แผน binary อันนี้ครับ ตัวเราจะอยู่ข้างบนผังเราเสมอ เมื่อเราเปิดระบบเข้าไปนะครับ ตัวเราจะอยู่ข้างบนเสมอ นะครับ แล้วก็จะมีนะครับข้างซ้ายของเรานะครับ 1 คนนะครับ ข้างขวาของเราได้อีก 1 คนหรือ 1 รหัส แล้วแต่ตามแผนของบริษัทนะครับว่า 1 คนนั้นจะสมัครได้แค่กี่ครั้ง สมมติว่าสมัคร 1 บัตรประชาชนสมัครได้ 1 ครั้ง เราก็ใช้คำว่าเนี่ยติดตัวเราทางซ้ายได้ 1 คน ติดตัวเราทางขวาได้ 1 คน แม้เราจะไปแนะนำคนที่ 3 มานะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปติดตัวเราในผัง binary แต่ในผังของสายงานแนะนำหรือสายงานสปอนเซอร์หรือ ผังสายเลือดก็จะติดตัวเรา แต่นี่คือผัง binary คนที่ 3 นะครับ ก็จะต้องมาอยู่แถวที่ 2 หรือชั้นที่ 2 ในผัง binary นะครับ อันนี้เห็นไหมครับว่าแต่ละคนนะครับก็จะติดตัวได้แค่นะครับ 1 2 นะครับ 1 นะครับ 2 แล้วลงไปนี่ก็เป็นนะครับ 1 2 ทุกคนนะครับ binary อันเนี้ย เมื่อบริษัทนะครับเขากำหนดว่า เป็นโบนัสหัวข้อ matching องค์กร เราก็ต้องดูว่านี่คือผังองค์กร เขาบอกว่าเขาจ่ายลึก 20 ชั้น เราก็ต้องไปทำความเข้าใจคำว่าชั้นนะครับไอ้ 20 ชั้นเนี่ยคือชั้นอะไรนะครับ ก็คือชั้นที่ 1 ชั้นที่ 1 ก็คือชั้นที่ติดตัวเรา 2 คนนะครับ ชั้นที่ 2 ก็คือนะครับ นี่จะมี 4 คนก็คือเป็นผัง 1 แตก 2 ก็คือ 1 ไปได้ 2 1 ไปได้ 2 นะครับ ดังนั้นชั้นที่ 1 ก็จะมี 2 ชั้นที่ 2 ของเราก็จะมี 4 ชั้นที่ 3 ก็จะมี 8 ชั้นที่ 4 ก็จะเป็น 16 นะครับ 32 64 128 256 512 1024 2048 4096 นะครับ 8,192 อันเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนไปถึงชั้นที่ ชั้นที่ 20 ของเราครับจะมีรหัสอยู่ที่ประมาณ1ล้านกว่านะครับ1ล้านกว่า แต่ ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ไปจนถึงชั้นที่ 20 นะครับจะมีรหัสทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่านะครับ2ล้านกว่ารหัส อันนี้คือผังองค์กร งั้นเราไปเข้าใจคำว่า matching อีกครั้งหนึ่งคำว่า matching นะครับก็คือรายได้ที่เกิดจากการที่เราไปช่วยให้ทีมงานนะครับ เกิดรายได้จากข้อที่ 2 รายได้ข้อที่ 2 คือรายได้จับคู่คำนวณข้างอ่อน 50% ดังนั้น คำว่า matching องค์กรก็คือเราจะต้องไปช่วยคนที่อยู่ใต้องค์กรเราทั้งหมด หรือช่วยกันทั้งทีมทั้งองค์กรทั้งหมดเพื่อให้เกิดรายได้ตามข้อที่2นะครับทุกคนภายใน 2 ล้านกว่ารหัสเนี่ยที่อยู่ใต้เราเนี่ยครับถ้า คนใดคนหนึ่งหรือว่าทุกคนหรือทุกๆรหัสที่เกิดจากรายได้ที่มีรายได้ข้อที่2นะครับบริษัทจะจ่ายแมทชิ่งให้เรา 2% สมมุติว่าคนเนี้ยนะครับอยู่ชั้นที่ 5 ของผมเนี่ยครับมีรายได้จากข้อที่2นะครับ10,000 บาท บริษัทจะจ่ายให้ผม 2% หรือจ่ายให้เราอ่ะ 2% นะครับก็คือ 200 บาท ทั้งที่ไม่ได้เป็นสายเลือดเรานะครับแต่ถ้าเป็นสายเลือดเรานะครับลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยได้อีก 5% งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปต่อไปนะครับในการคำนวณขอบคุณครับ